เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการตัดเนื้อปลาให้เป็นชิ้นๆ เอาขนาดคำ ขนาดพอดีคำนะคะ ล้างทำความสะอาดปลาก่อน นี่เย็นแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะเติมน้ำปลาลงไปนิดนึง เพื่อให้รสชาติ แค่นิดเดียวค่ะ นี่เราก็จะมาเอาแซลมอนที่ทำไปแล้ว นี่ค่ะ โอเคพร้อมค่ะ อันนี้ก็คือซีอิ๊วที่เราต้มผสมแล้วไว้เมื่อกี้นะคะ เราก็จะเทใส่ปลาแซลมอนที่หั่นแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เมื่อกี้ เราก็จะใส่ให้ท่วมเลย คืออันนี้ทำเยอะไปนิดนึง แต่ว่าใส่หมดไปเลย ไม่เป็นไร ส่วนผสมก็มี อันนี้ก็มี อ่า สะระแหน่ ใส่สะระแหน่ให้หอม กระเทียม เม็ดพริกไทยอ่อน แล้วก็หอม อันนี้เราก็ใส่ลงไปเลย คือสูตรที่เราชอบนะคะ อะไรที่เราชอบเราก็ใส่ไปเลย คือไม่ต้องตามใคร เอาแบบว่าสูตรใครสูตรมันเนาะ นะคะ สูตรใครสูตรมัน สูตรใครสูตรมัน สูตรเราที่เราชอบ เป็นอันว่าเรียบร้อยค่ะ ก็ปิดฝา แล้วก็นำไปใส่ตู้เย็น เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็กินได้ กินได้ โอ้โห แทบจะอดใจรอไม่ไหว